สวัสดีครับเพื่อนๆณ ขณะนี้ผมอยู่ที่ศาลเจ้าพ่อหลักเมืองจังหวัดสมุทรสาครนะครับเพื่อนๆ บริเวณริมเขื่อน มหาชัยนะครับเพื่อนๆวันนี้พาเพื่อนๆมาดูเทศกาลกินเจกันนะครับเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวจะเดินพาดูบรรยากาศนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาเริ่มมาเลยครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะครับ และนี่ก็เป็นบริเวณประตูทางเข้านะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆที่จะมาก็ปักหมุดไปได้เลยนะครับ ที่หอนาฬิกาจังหวัดสมุทรสาครมหาชัยนะครับเพื่อนเดี๋ยวเรามาที่จุดคัดกรองกันก่อนนะครับเพื่อนๆสวัสดีครับเดี๋ยวขออนุญาตตรวจได้เลยครับผม โอเคไหมฮะ ขอบคุณมากครับผม เดี๋ยวมาเริ่มจากหัวแถวไปยัน ท้ายแถวเลยแล้วกันนะครับเพื่อนๆ อันนี้ก็เป็นร้านกะลอจีนะครับเพื่อนๆคนก็เข้าคิวรอกันนะครับ โอ้โหนี่คนเยอะเลยนะเดี๋ยวเราไป
เอา30
อันนี้ก็เยอะแยะเลยนะเพื่อนๆ พอดีผมไม่ค่อยมีความรู้นะฮะในเรื่องอาหารเจนะครับก็เดี๋ยวเพื่อนๆดูบรรยากาศไปแล้วกันนะครับ อันนี้ก็เป็นกะลอจีใช่ไหมครับคุณแม่ค้าครับ โอ้ขายยังไงครับเนี่ย
ชิ้นละ20
20นะโอเคขอบคุณมากครับผม มาดูร้านต่อไปเลยนะครับเพื่อนๆ ตรงนี้ก็มีโต๊ะสำหรับนั่งทานด้วยนะครับเพื่อนๆก็บรรยากาศค่อนข้างดีเลยทีเดียวมีริม นี่ครับเพื่อนๆริมเขื่อนนะครับเพื่อนๆ ร้านนี้ก็เป็นพวก เต้าหู้ทอดพวกหมี่อะไรพวกนี้นะครับสวัสดีคุณแม่ค้านะครับ เดินดูเรื่อยๆเลยนะครับ อันนี้เป็นขนมครกนะครับขายดี ขายดำยายดำอ๋อยายดำนะพูดผิดนะเพื่อนๆ เป็นขนมครกนะครับ อันนี้ก็เป็นอาหารเจนะครับร้าน ก็มีกับข้าวมากมายเลยทีเดียวนะครับเพื่อนๆ เยอะเลยนะครับ โอ้ร้านนี้กับข้าวเยอะมากเลยนะครับ ครับขอบคุณแม่ค้านะครับ วันนี้เพิ่งหายป่วยนะพูดไม่ค่อยถนัดนะครับ อันนี้ก็เป็นพวกขนมนะครับ ขนมอะไรครับคุณแม่ค้า
คะขนมตาล
ขนมอะไรครับ ขนมตาลนะครับ
หวายขนมกล้วยตะโก
อ๋อ้ครับผม เยอะแยะเลยนะร้านนี้นะ
ร้านแม่เอิบนะคะ
ร้านแม่เอิบนะ ทางด้านนี้ก็เป็นขนมจีนนะ
จีนแม่เอิบค่ะ
ร้านเดียวกันนะ นี่ครับ
เหลืองเก็บทิ้งเลย
ค่อนข้างเยอะฮะ ร้านนี้ขาย ข้าวยำนะฮะพวกยำ โหอันนี้เป็นอะไรฮะเนี่ยโรตีโหทำกันใหม่ๆเลยนะ โอ้
หนิงถือให้น้องหน่อยหนิง
เยอะเลยนะฮะ
ถือให้น้องก่อน
โอเค
ถือให้น้องก่อนเร็ว
ก็มีชุดละ40ชุดละ100นะครับเพื่อน อันนี้ก็เป็นขนมตาลอีกแล้วนะครับ สวัสดีคุณแม่ค้านะครับ นี่เป็นขนมจีบครับ สวัสดีนะครับ โหร้านนี้ร้านเต้าหู้ทอดนะครับ เยอะเลย เยอะเลยสวัสดีนะครับ นี่ก็ เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆเลยนะครับเพื่อนๆว่าผมไม่ค่อยมีความรู้นะครับ อันนี้ก็เป็นพวกต้มอะไรต่างๆนะครับ นี่เป็นหมี่นะครับโอ้โหนี่ผัดหมี่ เยอะเลยนะฮะ เย็นตาโฟฮะร้านนี้นะฮะ ร้านนี้ก็เป็นพวกขนม
เอาพี่ไม่ใช่เหรอ เอาไหม
มีพวกข้าวหลามด้วยนะครับ สวัสดีคุณแม่ค้านะครับ โหนี่เยอะแยะเลยเกี๊ยวซ่า50 บาท กำลังทอดกันเลยนะพ่อค้า อันนี้ก็เป็นร้านเต้าหู้ทอดนะ ชิ้นละ10 บาทเท่านั้นเองนะเพื่อนๆ เดี๋ยวดูกันไปเรื่อยๆเลยนะครับเพื่อนๆนี่เป็นพวกร้านหมี่นะครับ นี่เขาทำกันใหม่ๆเลยนะครับ ข้าวโพดก็มีขนมหวานก็มีนะครับสวัสดีคุณแม่ค้านะครับ สวัสดีครับ โหนี่ก็เยอะเลยนะฮะขนม อันนี้ของโบราณเลยไอติมหลอด โอ้ยไอติมหลอดลุงขายยังไงครับลุง
5 บาทครับ
5 บาทนะโอ้โห นี่โบราณเลยนะ
เอาไหมเนี่ย
ขอบคุณคุณลุงนะครับ
เนี่ย
สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่อง R Hlong Foody ด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นร้านน้ำนะฮะ สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมาที่ศาลเจ้า ศาลหลักเมืองนะฮะจังหวัดสมุทรสาครมหาชัยนะครับก็ สามารถจอดรถกันได้ ในศาลเจ้าพ่อเลยนะครับหรือถ้าไม่พอก็ไปจอดที่วัดป้อมได้นะครับเพื่อนๆ ก็ใช้เวลาเดินมาประมาณ5 นาทีจากด้านหลังนะครับ อันนี้ก็ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะ ครับผม อันนี้ก็พวกผัก โอเคนี่นะครับเพื่อนๆบรรยากาศโดยรวมนะลมเย็นสบายแล้วที่จอดรถก็จะอยู่ด้านนู้นนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราวนกลับนะครับอีกข้างหนึ่ง อันนี้ก็เป็นพวกไวๆนะ ไวๆเจนะพ่อค้านะ เส้นเจนะ นี่ฮะโอ้เป็นพวกผักเยอะเลย สวัสดีคุณแม่ค้านะครับสวัสดีครับ ตอนนี้ก็ไอติมนะฮะ ของเยอะมากนะเพื่อนๆ ตอนนี้ยังไม่ถึงช่วงเย็นนะเดี๋ยวช่วงเย็นคนจะเยอะนะครับ ตอนนี้เวลาประมาณ4 โมงนะครับเพื่อนๆอันนี้เป็นพวกน้ำพริกนะครับ โหเยอะเลยฮะ อันนี้ก็เป็นหมี่นะครับ นี่ก็เป็นโรตีนะครับเพื่อนๆ วันนี้ต้องขออภัยนะไม่มีความรู้จริงๆนะเดี๋ยวเดินดูกันไปเรื่อยๆครับ นี่ก็เป็นน้ำปั่นนะฮะ สวัสดีนะครับ สวัสดีครับผม โอ้โห อันนี้นี่ของโปรดเลยอันเนี้ย โอ้เดี๋ยวนี้ดีนะไม่ต้องใช้ตะหลิวแล้วนะโอเค
ได้ครับ ทุนแรงไปเยอะครับ
อ๋อทุนแรงมาเยอะนะขายยังไงวะคะ
มีครึ่งโล120ครึ่งโล140ครับผม
ไหนชวนเพื่อนๆเข้ามาเที่ยวมหาชัยหน่อยฮะ
ได้เลยพี่
บอกเลยฮะผ่านกล้องเลย
มาเชิญ เที่ยวงานกินเจที่ อะไรนะ
ศาลเจ้าพ่อหลักเมือง
ศาลหลักเมืองร้านเก่ารักเฮียโอร้านน้ำ
แล้วขาย
ครึ่ง
งานเริ่มตั้งแต่วันไหนฮะ
งานเลย16ถึง
ถึง 25 เดือนอะไรฮะ
25 ครับ เดือนตุลา
ตุลาคม63นะ
ครับผม
โอเคแล้วขายกันตั้งแต่กี่โมงคะเนี่ย
ตั้งแต่เช้าครับ
ตั้งแต่เช้าเลยถึง3 ทุ่ม
ถึง3 ทุ่ม
โอเคขอบคุณมากนะครับครับผมฝากไว้ด้วยนะครับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นพวกอะไรเอ่ย ผลไม้อบแห้งนะ อันนี้ก็เป็นน้ำปะในน้ำส้มสดนะฮะครับสวัสดีครับ โหนี่น่ารับประทานนะฮะชื่อร้าน ครับผม นี่เป็น สวัสดีนะครับ ดูกันไปเรื่อยๆนะเพื่อนๆ นี้บรรยากาศก็คึกคักนะฮะตรงนี้นะฮะ มีลงมีเรือวิ่งผ่านนะฮะนั่งทานกันสบายเลยฮะลมเย็นนะตรงนี้ฮะริมเขื่อนศาลเจ้าพ่อ มหาชัยจังหวัดสมุทรสาครครับผมอันนี้ก็เป็นพวกร้านน้ำนะครับ อันนี้เป็นกุ้ยช่ายทอดนะฮะ สวัสดีคุณแม่ค้านะครับสวัสดีครับ
จัดเตรียมไว้บริการทุกท่าน
นี่มีข้าวโพดคลุกด้วยร้านนี้
เวลา 19:30 น.
โหนี่ขนมปักหม้อน่ารับประทานเลยทีเดียว
สวนสะเดาะเคราะห์ เนื่องจาก
สวัสดีนะครับสวัสดีครับ
เพื่อป้องกันการสุ่มเสี่ยงทางมูลนิธิการกุศลสมุทรสาครงดการแจกทาน
นี่ของเยอะเลยนะเจ๊นะ
อย่าลืม 16-25 ตุลาคมนี้ร่วมงานเทศกาลถือศีลกินเจประจำปี
สวัสดีครับ อันนี้เรียกอะไรเอ่ยข้าวแตนมาที่เจอกันที่นู่นใช่ไหม
2563 เจมูลนิธิการกุศลสมุทรสาคร
ข้าวแต่น้ำแตงโมค่ะ
อ๋อโอเค
มูลนิธิเจอิกเซียวกอ
มาเปิดที่นี่ด้วยนะ
มุ่ง
โอเคสวัสดีนะครับเพื่อนๆอย่าลืมมาอุดหนุนนะครับ
กว่า
อันนี้เป็นขนมบ้าบิ่นใช่ไหมครับ
บ้าบิ่นค่ะ
อ๋อบ้าบิ่นนะฮะ
บ้าบิ่นถั่วแปบกะลอนกุ้ย
อ๋อนี่มีเยอะเลยโอ้นี่น้ำมันใสมากเลยน้ำมันอะไรฮะเนี่ย
น้ำมันองุ่นค่ะ
อ๋อน้ำมันองุ่นนะขอบคุณมากครับผม
ค่ะ
อันนี้ก็เป็นน้ำพริกนะ ครับผมขอบคุณครับ <laughs> สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะมาก็เดี๋ยวมาช่วงเย็นได้เลยนะครับ พิกัดริมเขื่อนศาลเจ้าพ่อหลักเมืองนะครับเพื่อนๆ สามารถจอดรถได้ภายในงานนะครับหรือว่าไปจอดที่ วัดป้อมก็ได้นะครับเพื่อนๆ อันนี้เป็นมะม่วงนะโอ้โหน่ารับประทานนะสีสัน อันนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่ง โอ้โห สวัสดีนะครับ โอเคเพื่อนๆอันนี้ก็เป็นบรรยากาศโดยรวมนะครับเพื่อนๆ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่อยากจะมาเดินเที่ยวหรือว่ามา หาอาหารเจรับประทานนะครับก็สามารถมาได้เลยนะครับ ศาลเจ้าพ่อจังหวัดสมุทรสาครนะครับเพื่อนๆ ตำบลมหาชัยอำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสาครครับผม สำหรับเพื่อนๆที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามที่ช่อง R Hlong Foody ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม